ครับผมก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านสวัสดีคุณพ่อทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเจเจนะครับฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับ เมื่อนี้ก็จะมาเปิดตัวนกฝึกนะครับ อาจารย์ นกฝึกตัวใหม่นะครับผม โอ้ยอันนั้นก็ได้ รูปร่างหน้าตาครับอาจารย์ นกฝึกนะครับผมยังเป็นลูกนกอยู่ครับอายุประมาณ9 เดือน 10 เดือนนะครับผม เป็น สายโผนคูโยนคู่นะครับผม เพิ่นว่า แต่ว่าผมก็ได้ยินแล้วนะครับตอนมาอยู่ผมได้ยิน โยนคู่แล้วโยนคู่ที่ แต่ว่าโผนคู่นี่บ่ทันเห็นนะครับผมเห็นแต่โยนคู่อยู่ รูปร่างหน้าตากับประมาณนี้ครับผม หันฝั่งนั้นมาเบิ่งกันดูลูกพี่ หัวขาสีสมนะครับ ยังเป็นลูกนกอยู่ กะอาจารย์ก็รอชมผลงานนะครับผมรอติดตามกันไปนะครับผมเนาะ ผมก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิเป็นบ่หรือสิจั่งใดบ่ครับผมเพราะว่ายังเป็นนกฝึกอยู่ครับ เอามาได้ประมาณน่าจะ 4-5 มื้อมั้งครับ 4-5 มื้อ ประมาณนี้ครับผม ก็เลยผมเอาลองไปอันฝึกลานประจำเฮาแล้วครับผมอุ้ยโยนคู่กระจายเลยครับ แต่ว่าเอาออกสนามจริงมันสิเป็นจั่งใดอันนั้นบ่ฮู้นะครับผม ก็จังรอลุ้นรอติดตามเหมือนกันไปนะครับผมรอ ชมผลงานนะครับผม ผมจะตั้งชื่อว่าเป็นเกินตัวนะครับตัวนี้ นก เจ้าเกินตัวนะครับผมโอเคเนาะ โอเคครับผม ตัวนี้ก็เป็น นกดินคือกันนะครับอันยังฝึกอยู่ครับผมตัวนี้ ว่าแต่ย่างเขามา ตัวนี้ผมแบ่งอยู่นะครับอาจารย์ ตัวนี้เป็นสายคลาสสิกนะครับผม นกตัวนี้คือตัวใหญ่แต่ว่า เป็นสายคลาสสิกโอ้อยากถ่ายขนอยู่ด้วยนั่นอาจารย์เห็นบ่เป็นข้อเป็นหลอดๆอยู่ ตีแล้วได้ครับเพื่อนนี่โหดหายในจักหน่อยอยู่เด้น่ะ อยากหายอยู่ครับตัวนี้ โอ้ มันขี้ใส่ข้าว โอ้ย เอือบมึงเอ้ย เข้าถิ่นเพิ่นนี่ คันอันนี้แน่อยากหวงเลยครับ น่ะ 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 พอละ เจ็บมือ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจอยากเอาไปดูแลต่อก็ได้นะครับผม แบ่งให้บ่แรงนะครับผม นกมีอายุแล้วครับผม แล้วก็ฝึกติดเชลย <laughs> ยังก็ติดตัวเดียวนะครับผม สำหรับดินเนาะครับผม โอเคเนาะครับ โอเคครับผม ตัวนี้บางคำบางยกก็เป็นคูก้อมนะครับผม ยามมันเห็นนกนะครับ ยามมันเห็นนกมันจะเป็นออกคูก้อมนะครับ กูดกูดขึ้นสองสามคำมั้ง ตัวนี้ เอ้ย มึงใจเย็น ใจเย็น มึงสิมั่งใส่กล้องกูบ่ได้ดิ โอ้โห ตีเจ็บนะครับผม โอเคนะอาจารย์ อาจารย์ท่านใดอยากได้ไปดูแลต่อ ย้ำนะครับว่าเป็นนกฝึกนะครับผม ก็สะกิดมาได้ครับผม แบ่งให้บ่แรงนะครับ ท่านใดสนใจอยากเอาไปดูแลต่อ โทรมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม ไม่แบ่งไม่ว่ากันนะครับผม ไม่ถูกใจก็เบิ่งเอาคักนี่นะครับ ถามมาคักว่ามันเป็นจั่งใด ก็ถูกใจก็จั่งเอาไปดูแลนะครับผม โอเคเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผม ก็ฝากอาจารย์กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ